น้องนิชาจะพาเพื่อนๆมาดูแปลงผักของยายนะคะวันนี้ โอ้
เพีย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 แปลงเพียงามพุ่นน่ะ
ยายบอกไป
พุ่นน่ะลูกพุ่นน่ะทางหลังนี่น้องเอิ้นน่ะ
นี่ ไหนน้องมาดูสิ อันนี้แปลงผักอะไรคะยาย กระหล่ำดอก โอ้ยายกำลังปลูก
อันนั้นบักทั่ว
อันนี้ถั่ว
ถั่วฝักยาว
ถั่วฝักยาว
อันนั้นเข้าไป
นั้นปลูก
แม่ค่ะยังไม่มีอะไร
อันนั้นไม่มีอะไรเลย
นั่นบักนาว
ฮะ
<laughs> อ่ะ
ตรงนั้นเหรอ
นั่นบักนาวเพียบักเขียจังพี่เขียเขีย
น้องกังฟู
ไหนน้องนิชาไปดูทางอื่นดิ ดูทางอื่นสิ เอาเปิ้ลไปดูทางอื่นดิ
ว้าวอันนี้อะไรอ่ะ
มะเขือ
อ๋อ อันนี้เป็น ไม่
อันนั้นเป็นผักอันนั้น
ผักอะไร ผักตั้งโอ
วิ่ง
สวยมากเลยผักยาย
ไปดูตรงนั้นดีกว่า
อันนั้นมะเขือ
นี่มะนาว มะนาวดก
แม่
นี่มะเขือ
แม่มาดูตรงนี้
กำลังปลูก
จ๋า น้องนิชาไปไหนละ
น้องอยู่นี่
ว้า น้องนิชาไปดู เอา
สวัสดีเจ้าไก่
หนูเจ้าไก่อยู่ไหน
นู่น
นี่ยายล้อมไว้ไม่ให้ไก่เข้ามา ไม่ให้ไก่เข้ามา
มันจะกระโดดตู้มาไหม
มันกระโดด มันบินข้ามมาเหรอ น้องนิชาเห็นมันบินข้ามมาไหม
มันบินได้นะ แต่มันมีปีก บินปิ๊บปิ๊บปิ๊บเข้าไปได้ไหม
ไม่ได้เดี๋ยวมันมีมด มันมีมด
เราก็เคยเข้าไปกับพี่นี่แหละ
เหรอ
วิ่ง
ดูดูกังฟูจะเข้ามาหาน้องไหม
เอ๊ะ
ไม่เข้ามาเนี่ยกังฟูมันเข้าไม่ได้เห็นไหมน่ะ กังฟูเข้าไม่ได้
มันมันดูน้อง
ใช่มันดูน้องอยู่ เอามะนาวไปด้วยนะ ไม่ใช่เก็บมะนาวไปด้วยนะ
มะนาว ได้
อ
เก็บันี้
นนี้อันนี้มันลูกเล็กอยู่ ลูกเล็กอยู่ พาเพื่อนๆมาดูทางนี้ก่อน
เอาลูกนี้ได้ไหมเก็บ
นะ ลูกนี้มันเล็กอยู่นะ
ไปนู่นกันละกัน
นู่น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 
นู่นไง
ผักยายสวยๆนู่น
ดูนั่นแหละ
ยายรดน้ำแล้ว
นั่นไง ไปเอาตรงนู้นไงลูกใหญ่
มะนาวเหรอคะ
เดี๋ยวน้องไปเอาก่อน จะไปได้ไหมนี่
จะไปได้ไหม ใส่ชุดนักเรียนอย่างดี
ว่ากังฟู กังฟู
มาสวนยาย
ฮะแม่กังฟู
กังฟูจะเข้ามาได้ไหมอ่ะไม่ใช่ว่าเข้าได้มาได้ไหม
ได้
ทำไม่ได้หรอก
แม่พาไปตรงนั้นเลย
อืม เดี๋ยวไปดูผักตรงนี้ก่อน ดูผักนี้ก่อน
อยากดูหน่อยก็ไปเก็บมะนาวนี่
ไหน
นู่น หน้ามันโตแล้ว
อะไร เก็บอะไรคะลูก
น่ะ
เก็บมะนาวเหรอ
มะนาวตรงโต
ตัวตัว
แม่ค่ะมันจะเข้าไปแล้ว
ไหนกังฟูเหรอ
แม่มันจะออกมา มันจะออกมาแม่
มันจะเข้ามาแล้ว มันจะเข้ามาแล้ว
แม่มันจะออกแม่แม่
เอ้า มันเข้ามาแล้ว
แม่แม่แม่
มัน โอ้
แม่